ลูกสนุกใหม่ สิบห้า แดง แปด เอ หนึ่งชุด ผีลาย หนึ่งชุด ไม้คิวใหม่ หกด้าม ไม้เลสสั้น สาม เลสยาว สองคู่ นี่อ่ะชุดหนังตะกร้อ อันนี้ก็จะเป็นหนังครับ หนังไรเล่ เข้ามาใกล้ดิ เห็นเหรอ หนังหนังไรเล่ตะกร้อ แล้วก็รางตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม้เลสนี่ตะขอ จะแจงรายละเอียดนี่ ตะขอแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งแปดอันนะครับผม แล้วดูสี สีเราใช้เป็นสียูเทนนะครับ นี่ผ้าสักหลาดก็ใหม่ โคมไฟก็จะได้โคมไฟตัวนี้ ถ้าเกิดใครสนใจก็เซตนี้จะมีอยู่นะครับผม ราคาอยู่ที่เริ่มต้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า เดินรอบๆตัวเดี๋ยวจะแทงโชว์ให้ดู นี่อันนี้อันนี้เอาไปดูตัวนู้นอันนู้นตัวแรก ขอบคุณพี่อู๊ดมากนะครับ เจ้าของสวนน้ำ